สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ K2Gamer Channel นะครับ Channel ที่จะเก็บโมเมนต์การเล่นเกมของผมเอาไว้นะครับ และเชิญครับ ทุกคนก็มาสนุกกับเกมด้วยกันอีกแล้วนะครับผม แล้ววันนี้เราก็มากับโปรเจกต์ใหม่ครับ กับเกมที่ชื่อว่า Mark of Ninja นะครับผมต้องขอโทษด้วยครับที่ผมหายหน้าหายตากันไปประมาณสัปดาห์นึงนะครับ แน่นอนครับผมหนีไปเที่ยวครับ ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นบนโลกนี้ครับ <laughs> อ๋อนั่นแหละครับผมเราไหนๆเราก็กลับมาแล้วเราก็มาพร้อมกับเกมใหม่นะครับพอสัญลักษณ์แห่งนินจานะครับเป็นเกมนี้เมื่อกี้ผมลองแอบเล่นไปนิดนึงแล้วนะครับเป็นเกมเกี่ยวกับ Stitch นะครับ Stitch Mode นะครับก็คือแบบรอบคาดนิดๆอ่าแล้วเป็นเกมแอคชั่นซะส่วนใหญ่นะครับผมเอาว่าเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันนิดนึงนะครับ โอเคสำหรับตอนแรกเราก็เล่นตามในเรื่องปกติไปเลยแล้วกัน โอ้ว้าว เริ่มเริ่มมาถึงเลยนะครับ Mark of Ninja นะครับผมว้าว ผมค่อนข้างชอบอ่ากราฟิกของเกมนี้นะครับไม่รู้สิผมว่าโดนจริตยังไงก็ไม่รู้มันแบบอารมณ์เหมือนแบบจะเป็นลายเส้นจีนลายเหมือนเป็นภาพวาดลายพู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก็ค่อนข้างชอบเลยครับ เนื้อเรื่องก็คือ ก็ไม่รู้ครับก็ตามนี้แหละครับผมวูบ ปากปากปาก มันจะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยถ้าจะเก่งขนาดนั้นแต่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  แต่หลังจากที่ลองเล่นนะครับถ้าลองโดนสองเห็นนี่ตายสถานเดียวนะครับ อ๋อแต่ว่ามันเรายังไม่เจอระเบิดควันเลยอ่ะเดี๋ยวเล่นเล่นไปคงจะมีระเบิดควันมั่ง โอเคนิดนึงนะครับผมอ่า โอ้เขาตัดสินเรื่องแล้ว
Hey, you.
เฮ้ยเธอน่ะ
Don't you hear the bell?
ไม่ได้ยินเสียงกระดิ่งหรือไง โอเคนะ ครับ
I'm here to help you. Rule number one,
ฉันมาที่นี่เพื่อ ช่วยคุณ
don't get me killed.
กฎข้อแรกอย่าทำให้ฉันตายนั่นนะโอเคครับโอเคนิดนึงนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยครับมีเนื้อหาค่อนข้างจะรุนแรงนะครับผมสำหรับน้องๆหนูๆที่ดูอย่าเอาไปเป็นแบบอย่างนะครับผมหรือว่าไม่ต้องดูก็ได้ครับว่าเกมนี้มันค่อนข้างเลือดสาดนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดอยากจะดูเอาความสะใจก็ตามผมมาเลยจ้า วงกลมที่เห็นอยู่เนี่ยครับเป็นเสียงนะครับก็คือว่ามันจะทำให้ศัตรูได้ยินเราได้ชัดขึ้นนะครับอืมอืมฉะนั้นตอนนี้เราไม่ต้องทำอะไรครับนอกจากตามมันอย่างเดียวครับ ตรงเอาเอาเอาไม่เอาเงี้ยจะ ขอทำไมเนี่ย
We got the one that ran away, sir. They should all be killed or captured now.
บอกว่าเจอหนึ่งแล้วข้ามมันไปแล้ว
Stand down and get ready to leave in fifteen.
เอาบอกว่าจะหนีภายในสิบห้านาทีครับโอเคเราก็หนีนะจ๊ะ
Wait, where's your sword?
จึ๊บ
Stick to the darkness until you find one.
อันนี้นะครับ ผม
Watch out. They're coming this way.
ว่าเจ้า มันมาที่นี่แล้วโอเคเราก็หลบสิจ้านี่จ้าหลบอยู่หลังตู้ <laughs> มองไม่เห็น You can't kill without your weapon นะครับตอนนี้เราไม่มีอาวุธอะไรเลยครับเลยทำอะไรไม่ได้ครับหนีอย่างเดียวครับผม ไปจ้า
Okay, keep moving.
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วจ้าดึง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 ตัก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 
More of them.
จึ๊บ อ่า
Find a place to hide.
นี่แหละครับ นี่ มีมาอีกแล้ว หาที่กำบังเร็ว นั่นไง นี่แหละครับ ถ้าเกิดเราอุ๊ นี่ หนีไปอย่างสวยงาม ก็ตามสภาพครับ ริเวอร์หนึ่งมันคงไม่ได้ทำอะไรครับ วิ่งอย่างเดียวครับ อ่า โอ้ย อุ้ย อุ้ย เสียงดัง อุ้ยอุ้ย
Hold up. Run, and they'll be able to hear it.
Did you see those banners?
อ่า นี่ครับ นี่แน่ ไอ้ไม่อยู่แล้วจ้า ไปสิ เออ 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 เอาเถอะ ถึงรู้ก็ ไม่ทัน แล้วจ้า
Get onto that ledge. From there, you can pull yourself up.
อ่า ตอนนี้ก็คือเป็นการ อ่า บอกเบื้องต้นนะครับ ว่าเราจะได้อะไร นี่ ตอนนี้เราได้ Grasper แล้วนะครับ นี่เป็นไงล่ะ เอ๊ะ ตรงนี้เราต้องเก็บเหมือนเดิมป่ะ เมื่อกี้ผมเก็บมาแล้วล่ะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมลองเข้ามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าต้องเก็บอะไรอย่างอื่นไหม โอ้ ไม่ต้องแล้วครับ รู้สึกว่าจะเก็บไปแล้วฮะ อ๋อ แต่เก็บอีกได้ เออ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวมาเก็บให้ดูแล้วกันว่าของมันอยู่ตรงนี้เนาะ เออ อะไรอย่างนี้นะครับ นี่หน้าที่หลักของเราก็คือเราจะต้องทำตัวเป็น spy นะครับ ต้องอย่าให้เขาจับเราได้นะครับผม ปื๊ด อ่า ทีนี้ก็เรียบร้อยครับผม เอาละครับ ถึงจุดนี้
This place is giving me the creeps.
อะไรเนี่ย
It still feels like we're being watched.
<laughs> ดูเหมือนกำลังโดนแอบจ้องอยู่เลย ปื๊ด นั่นสิครับ เราก็ไม่อยู่ดีกว่าครับ แม่อยู่ทำไมล่ะครับ บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่งไล่ข้ามทุกตัวครับ มันดู อันตรายเกินนะครับ
Good thing you were out cold. Looks like they don't know you're alive.
ฮ่า ดี
Let's keep it that way.
อ่า ดีจังเลยนะครับ ว่ารู้สึกว่าเขายังไม่รู้ว่าเราอยู่ที่นี่นะครับ ผม เยี่ยมไปเลย เอาเก็บของนิด เอาได้ดาบ นี่แหละครับผม ว้าว
Now you're ready to kill.
โอ้โห
The beginning of the kill is like embracing a lover. The end, of course, is not.
โอ้โห บอกตอนนี้ถึงเวลาฆ่าแล้วนะครับ เราพร้อมที่จะฆ่าแล้ว อีตอกแตก อี ดีโซ่ ก็อี
Good work.
นี่แน่
But remember, you have to be quick to catch them.
ว่าต้องรีบนะ เออ ไม่ใช่มา เออระเหยลอยชาย ไม่ใช่เดินเล่นนะจ๊ะเธอวะ โอเค เข้าใจแล้วครับป๋า หนูจะทำทุกอย่าง อุ้ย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 ตกใจ โต๊ะใจโมะเลย อยู่ตรงขอบมุมนี้ หันไปสิ หันไป เออ หันไปชิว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  เออ ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก อือเออเออเออ ลากุย ขอโทษนะ เอาว่าเจอกันชาติหน้าแล้วกัน <laughs> พูดได้แค่นี้ ไม่รู้จะพูดอะไร ลากุยครับผม เออ อุ้ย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  อ่า อันนี้ เออ โอเค เอ๊ะ อะไรเอ่ย อ่า โฮดาวแอนจัมนะครับ อืม เอาลงมาตรงนี้ อืม ได้ดาบนะครับ อืม ได้มีดบินนะครับ มีดบินลิกิม ห่วง
The ink from your tattoo has honed your senses. Focus your thoughts, and you can freeze time in your mind.
อ๋อ บอกว่าเราสามารถกดนี่ครับ เราจะสามารถหยุดเวลาได้ชั่วคราวนะครับ แล้วก็ on one of the นี่ นี่โอ้โหอุ้ยยา รวดเร็วดั่งลมพัดอุ้ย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  อุ้ยเจอนกไม่ดีนะครับนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
If you need more cover, you could always destroy the lights.
อืมคือ
But shattering one will make a loud noise,
อ๋อ
so be ready for them to react.
ก็ถ้าเกิดเราเราทำในตรงนี้เนี่ยแตกปุ๊บมันก็จะได้ยินเสียงใช่ไหมครับเนี่ยครับจากวงกลมเนี่ยก็จะได้ยินเสียงแล้วมันจะตกใจทีนี้มันจะหาว่าทำไมมันถึงแตกอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราก็นี่แน่
What was that?
อือไอ้กดผิดทางกดผิดทางหนูเรื่องผิดทางอ่าแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ฆ่าได้แล้วฮะ โอ้โห เอ๊ะเราว่านี่ดีกว่าเอ้ย โอ้ยไปแล้วดีกว่าครับผมว่าเราก็ไม่ได้ต้องเอ้ยเดี๋ยวนะข้างล่างผมว่าต้องมีของแน่เลย จึ๊บเดี๋ยวนะทับดูนิดนึงอ่า ไอ้ขันจะไป โอ้โหเฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นเลยเหรอเอ้ยตรงนี้ก็ได้วะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยเอ้ย มันมีคนอยู่ตรงนั้น โอ้ยทีนี้มันจะได้ยินนะครับเราต้องปล่อยมันไปก่อน เฮ้ยมันไปแล้ว อ่า อี เอ้ยไม่อยู่แล้วจ้า
Man down. Oh man, he's been killed.
อีนี่แน่โอ้โหผมนี่พักไม่ทันเลยครับแม่ตกใจจริงๆ ถึงเวลาเจียนมันให้หมดโอ้ Artifact Recovered นะครับผมเจอของจริงด้วยผมว่าผมก็จำได้นะว่ามันมีของอยู่แถวนั้นนะเออเราก็ต้องรีบมาหน่อยละ ไปแล้วจ้าเอ้ยเอ้ยกดผิดโทษที ไปสิไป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 กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอ่าเอ้ยอ่ากระโดดขึ้นไปอย่างนั้นขึ้นไปอ่ะ เรียบร้อยเราหมดหน้าที่กันตรงนี้แล้วครับเราก็ต้องไปดีกว่าเออลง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  เอ้ย
Better get maintenance to check out that rattler.
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Better get maintenance to check out that rattler.
อุ้ย อุ้ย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  อุ้ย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  ไม่น่าวิ่งเลยมันได้ยินมัน ได้ยิน
Thought I heard something coming from here. Must be imagining things.
โอ้โอเคครับไปละ โอเค อีเสียบ แดดแดดแดดลาก่อน โอ้ยตกใจหมดเลย อุ๊ยอะไรอะ โอเคโอเค ก่อนอื่นเราต้องเอ๊ะ ต้องอย่างนี้เอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าเรา อ๋อนี่ไงครับนี่แน่แด่เออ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 ขี้ขี้สารนังนะไม่ต้องทำอะไรก็ตายได้สบายแฮะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีไม่มีไม่มีอ่าเปิดได้ละเปิดได้ละ ต้องใจเย็นๆนะตรงนี้ เกมพวก stealth mode นี่ stealth mode นี่ เดี๋ยวก่อนนะถ้าเราจะฆ่ามัน อ๋อนี่ไงนี่ไง เป้งตกใจสิ เฮ้ยเสียบเสียบกระสวกใส่ ลาก่อน เป็นไงล่ะเสียระฆังดังดีไหมน้อง อุ้ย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  ไม่มีคนใช่ไหม
See that door?
เห็นประตูนั้นไหมอ้าวอย่าเพิ่งเปิด
Just lean against it and try to sense what's on the other side.
อ๋อ พิงกำแพงแล้วก็ฟังเสียงอีกฝั่งหนึ่งซะอ่า ดุกดิกดุกดิกดุกดิกดุกเอ้ยเออกระซวกไส้ลาก่อนอีกรอบหนึ่ง แน่นอนครับไม่สามารถหลีกหนีจากเราไปได้ผลดอกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยอ่าโอเคได้ละได้ละเดี๋ยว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 เงยหน้ามองก่อนขอเงยหน้ามองนิดนึง เอ้ยอันนี้โอเคโอเคโอเค ต้องค่อยๆต้องใจเย็นๆนะ เล่นเกมประเภทนี้นี่ใจร้อนไม่ดีครับใจร้อนไม่ดี โอ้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 โห เดี๋ยวนะอ๋ออย่างนี้ก็ได้ นี่แน่
Hey, what was that noise?
อุ้ย สวกเออ
I know I heard something.
อุ้ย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  อีกสักทีได้ไหมอีกสักที อุ้ยเออสวก มันจะมองทำไมมันไม่ได้มีอะไรให้มองเลยนะก็มองนั่นแหละ <laughs> เลย เลยต้องสำเร็จโทษเลยเนี่ยกระซวกไส้ขาดไปเอ้ย sorry <laughs> อุ้ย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 อ๋อ
I scouted up ahead. They're taking Ninja as hostages, and Master Azai is in trouble.
โอ้บอก
We have to hurry.
โอ้เขาบอกแล้วนะครับว่าเจอหัวหน้าอยู่ข้างหน้าแล้วตอนนี้กำลังมีปัญหาอยู่โดนจับอยู่นะครับนี่แล้วเรากดแท็บดูนะครับนี่ตรงนี้ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหไกลชิบเองไง Rescue Azai นะครับเราต้องรีบแล้วนะครับรีบไปให้ทัน เออแม่งเร็วดีเร็วกว่าเดิน เอ๊ะเอ๊ะดูเหมือนจะขึ้นข้างบนได้อุ๊ยอุ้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 ย อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้หันหลังหน่อยดิ โอ้ไม่หันหลังเลยเหรอวะ เฮ้ยโอ้โหไม่ไม่ โอ้ย เฮ้ยเออ เออเออ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยไปฮะลาก่อน ชึบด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 ึบผมว่าเรามาจากข้างบนน่าจะง่ายกว่าป่ะ อุ้ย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 ตกใจตกใจตกใจ โอ้ไปทีนี้ก็ได้วะไม่ไปแล้วตรงนู้นอุ้ยดูอันตรายจัง อุ้ยอุ้ยเฮ้ยอะไรห้อยอยู่ ใครห้อยอยู่วะ
Steal nothing.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมีอะไรที่เราจะแบบอ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วอี เอานี่ไปไป
The I D.
Run.
โอ้ย โอ้ย
Hey! There he is.
โอ้โหต้องต้องจัดการแล้วครับ
Target could be over
เออ ขอโทษครับด้วยความใจร้อนของผมเองลาก่อน โอเค นี่ป่ะ ไม่ได้ฮะ
Hey! Eyes on target.
Run.
โอ้ย alarm raise
I lost him.
โอ้ยเออ เออ เออตายไปซะ โอ้ย ขออภัยเป็นอย่างสูง โอ้ย เอ๊ะเอ๊ะอันนี้อะไรอ่ะ
We killed as many as we could, but they overwhelmed us.
Nothing here.
โอ้เราช่วยได้ด้วยเราช่วยได้ด้วยเอ้ยเอ้ยหลบหลบหลังก่อนอ่า โอเคครับรู้สึกโอเคขึ้นละเดี๋ยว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  เหมือนจะมีคนมาเหมือนจะมีคนมาเอายังไงยังไงยังไง อุ้ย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 อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เออเออไม่เอาไม่เอาไม่เอา อุ้ยไม่เอาไม่เอากด cancel ได้ไหม ปิ้วชิบหายแล้ว
What was that?
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปิดปิด หน้าต่าง
Go check that out, will you?
อุ้ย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 
Who the hell broke this?
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ใจเย็นเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็นเราอย่าเพิ่งเห็นเรา เอออย่าเพิ่งเห็นเราอย่าเพิ่งเห็นเรา
Everything seems fine.
เออสวกกระซวกไส้ลาก่อนบายบายละลา เอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อนแป๊บนึง วางไว้ตรงนี้ก่อนนอนอยู่นี้เพื่อนเนี่ยเนี่ยมีเพื่อนนอนด้วยจะได้ไม่เหงา เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อ นี่แน่เอานี่ไปกินเบื่อ เป็นโกโก้คันไปซะ เฮ้ย โอ้ โห
Don't worry about me.
โอ
Go save Master Azai.
้ ไปไปหา Master อาไซเลยช่วยกันหน่อย เออโอเคครับดูแล้วดูเหมือนจะปลอดภัยดีนะครับผมอืม ตอนนี้นี่ไม่ธรรมดาโอ้โหผมว่าแค่ฉากเดียวผมก็เล่นนานมากเลยนะนี่เกมนี้โอ้โหคือยังไงอะผมก็ไม่ได้ถนัดเกมแอคชั่นขนาดนั้นนะแต่ผมชอบเกมแอคชั่นนะอ่ะจริงๆแล้วโอเค รู้สึกว่าเราจะช่วยเพื่อนได้พอสมควรละเราก็ไปต่อดีกว่าอุ๊ยอะไรเอ่ยอุ๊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 ยได้ของ ได้ของครับอืม นินจาแท้ๆเฮ้ยแต่เอาจริงๆนะผมว่าผมเล่นแล้วผมชอบชอบเกมนี้ อุ้ยอยู่ ยังไงดีเนี่ยอุ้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 ยอยู่บนหัวเราเอง โอ้ยขึ้นไปก็โดนเปล่าวะ นี่ก่อนเลย
Did I hear something? Huh? The leg's broken.
โอ้ย อย่างน้อยก็มืดแล้วครับ อย่างน้อยๆมันก็มืดแล้วอุ้ย
Huh, nothing.
โอ้ nothing nothing ใช่ใช่ใช่ มันไม่มีอะไรหรอก เอ้ยทุกคนก็รอผมนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมไปจัดการกระซวกไส้มันทิ้ง อื้ออื้อสวกไปนี่แน่เรียบร้อยสวยงาม เป้ง สวกซื้อลากร ฝึบไม่มีใครอยู่ครับ เราก็ไปสบายครับ อย่างนี้ เอ้ยสบาย โอ้โอ้เดี๋ยวเหมือน มันเหมือนมีอะไรให้เก็บอยู่อีกนะเนี่ย โอ้ไม่มีเอ้ยตรงนั้นเนี่ยตรงนั้นมี artifact ให้เก็บป่ะอ่าจริงจริงด้วย เก็บซะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะ แต่ด้วยความงงครับ เราก็ต้องเก็บเอาไป หัวเราะทำไมเนี่ยเรา เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ อืม อ่า เอ้ย เดี๋ยว อ้าว สวัสดีอีพยาบาล Hello nurse เรียบร้อยไปครับ อู้ นี่เกมนี้มันอุ้ย โอ้ย นี่ไง master ครับ เจอแล้ว
You picked the wrong guys to rob, Sensei.
เฮ้ย มาขโมยผิดคนแล้วอาจารย์ เออ โดนตบก็ ให้
It's time for the old man to retire, boys.
เอ้ย ถึงเวลาเอาคนแก่ออกไปได้แล้ว แกมันแก่กันไปแล้ว โอ้ เฮ้ยจ้า จัดการไอ้นี่ก่อน เอ้ย สวบใส่ขาซะ ถึงเวลาต้องช่วยอาจารย์แล้วอาจารย์ ก็ผมมาช่วยแล้ว <laughs> ไอเรานี่ก็เก่งนะเนี่ย <laughs> ชมตัวเองก็เป็นนะไม่ได้มีช่วยอะไรเล
For centuries we have stayed hidden.
ยมันเป็น เรื่องยาวนานแล้วที่ เราได้ซ่อนตัว
We shunned the modern world and its shackles.
หนีออกจากโลกภายนอกแห่ง นี้แต่วันนี้
But today, our enemies have found us.
ศัตรูได้พบ เราแล้ว เราต้องสู้กลับ
We must strike back. We will fight for our survival
เรา จะสู้เพื่อความอยู่รอด
and our honor.
และความภาคภูมิของเรา
I foresaw this day would come.
ฉันก็คาดไว้แล้วว่าวันนี้อาจจะมา ถึงและนั่นเราก็ได้มีผู้
And so, I called upon a champion to fight for us.
กล้าที่จะมาช่วยเราแล้ว
He has accepted the first mark.
เขาได้รับสัญลักษณ์แรกไปแล้ว
He will defend the clan
นายต้องปกป้องกลุ่มของเราด้วยชีวิต
at a terrible cost.
<laughs> นี่แบบอุตส่าห์มาช่วยนี่ให้งานลำบากกว่าอีก เอ้ย บาที่สุด เย้ เย้ ชนะจ้า สวยงามจริงๆ งั้น เอาอย่างนี้กันเลยกันนะครับ เราผมอัดมาเกินประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว แล้วผมจะพยายามทำคลิปนี้ให้มันเป็นไม่เกิน สิบห้า นาทีแล้ว เพื่อที่ทุกคนจะไม่เบื่อกันตะก่อนนะครับ ก็สำหรับ quest แรกนะครับ ก็คือช่วย Master Assign นะครับ ก็ช่วยไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการเปิด อ่าโปรเจกต์ใหม่ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่คิดว่าเกมนี้สนุกดีไหมผมว่าเออค่อนข้างใช้ได้นะครับสำหรับคนที่จะซื้อมาเล่นผมก็แนะนำว่าเออโอเคเลยแหละใช้ได้เลยอยากให้ทุกคนซื้อมาลองเล่นดู แล้วก็สำหรับคนที่รอตอนต่อไปรออีกสักครู่นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นตัวชิมลางดูครับว่าผมจะเล่นมันไหวไหมครับแล้วก็จะพากทันไหมเพราะเท่าที่ดูพากไม่ค่อยทันครับผมรู้สึกว่าจะจะจดจ่อการเล่นเหลือเกินนะครับแต่ก็สนุกมากครับยังไงผมจะอัดคลิปนี้เก็บเอาไว้ครับแล้วก็จะได้ดูเรื่อยๆครับว่าผมเล่นอะไรไปบ้างนะครับสำหรับ achievement ต่างๆที่ผมอาจจะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับคือผมไปเล่นรอบนอกอีกทีครับอันนี้จะเล่นเน้นตามเนื้อเรื่องไปครับว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงอะไรยังไงสำหรับ achievement เนี่ยสำหรับคนที่ อยากจะเล่นนะครับก็จะได้ลองไปเล่นเล่นเองดูครับไม่ต้องมานั่งดูหมดทุกอย่างเนาะเออก็เอาว่าประมาณทุกอย่างประมาณนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีตอนท้ายคลิปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่หนึ่งของ Mark of Ninja นะครับเพิ่งฉากแรกเองนะครับก็ใช้เวลาไปเยอะเลยทีเดียวโอ้โหนี่คือผมก็อาจจะไม่ได้เก่งเกมลักษณะนี้เหมือนกันนะครับยังไงก็ดูแล้วไม่ต้องหงุดหงิดใจไปครับแต่ก็จะพยายามได้ให้ดีที่สุดนะครับขอให้ทุกคนสนุกกับเกมก็พอนะครับผมเอาแล้วแน่นอนนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังเบื่อๆเซ็งๆอยากหาอะไรดูเล่นนี่เลยครับผมก็แนะนำเกมอยู่ข้างบนนะครับคลิกได้เลยแล้วก็ติดตามผมใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ